ครับสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้มา รับทำออเดอร์นะคะทำยำวุ้นเส้น ส่งค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปเปิดร้านแล้วนะคะ ทุกคนหยุดแล้วค่ะ ปิดร้านค่ะทุกคนพอดีร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ มันทำให้มีอาการแบบเวลาเราไปฟอกไตอ่ะมันมีอาการเป็นตะคริวนะคะ ทุกคน ผลมาจากการกินหรือว่าแพ้อากาศนะคะทุกคน วันนี้พี่ก็เลยรับออเดอร์นะคะทำยำวุ้นเส้นส่งแถวบ้านเนี่ยค่ะ มีออเดอร์ประมาณสัก10 กว่าถุงนะคะ โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ชมคลิปกันนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนทำลวกวุ้นก่อน มียักมีกันนี่ไหม ออเดอร์ทั้งหมด10 กว่าถุงนะทุกคน มืดไปป่ะ10 กว่าถุง ทำขายอยู่ที่บ้านค่ะ แต่ก็ยังไปอยู่นะคะคอกม้า ลืมมาปาก เมนูวันนี้คือยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้น ทำยำวุ้นเส้นส่ง แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ รวนหมูอยู่นะคะ แก๊สบ่ใค่แฮงเนาะ
แก๊สมันต้องใจ๊หัวนี่ เปลี่ยนเดี๋ยวใจ๊ แดง
มืดไหมทุกคน โอเค ดูพี่ดีกว่า ตรงนี้โอเคกว่า นี่นะคะ เครื่องยำ เนี่ย หมดเนี่ย แต๋วก็สั่งเหรอ
ได้เหรอ ก็ถูกเลยนะ
30
ได้อยู่ป่ะ 30
โอเคนะคะทุกคน ทักทายกันค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ